นี่ค่ะหอยแมงภู่แม่ Namthip ก็ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลวกในน้ำร้อนแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อหอยแมงภู่นะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะลวกแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ก็เปิดน้ำเย็นจัดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักหอยลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะแกะ เนื้อของหอยแมงภู่ออกนะคะ หอย1 กิโลกรัมลวกน้ำร้อนเสร็จแล้ว ทอดได้2แพค่ะเพื่อนๆ2 ขีดกว่าๆเริ่มจากแป้งทอดกรอบนะคะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งมันนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้ทั้งแป้งทอดกรอบแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งมันผสมรวมกันแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่น้ำเย็นจัดนะคะ เราก็ใส่น้ำเย็นจัดลงไปนะคะ นี่ค่ะแบบให้ทิ้งตัวได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยค่ะ ไม่มีต้นหอมก็ใส่ไป ผักชีลงไปนะคะนี่เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ ก็ทานง่ายๆสไตล์เรานี่รอบดึกนะคะเมนูรอบดึกตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มแล้วนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เอาแป้งผสมกับน้ำเย็นจัดแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่ต้นหอมถ้าไม่มีก็ใส่ อันนี้แม่ Namthip ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปนะคะเพราะว่าไม่มีต้นหอมเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหอยที่เราแกะไว้นะคะเราก็จะเอาแป้งลงไปเลยค่ะ เราเอาผสมลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ แม่ Namthip ทำทานง่ายๆนะคะเพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วอยากจะทานหอยทอดนะคะ พอดีมีหอยอยู่ในตู้เย็นนะคะเพื่อนๆแม่ Namthip ก็เลยเอา ออกมาทำ หอยทอดนะคะ แม่ Namthip มีถั่วงอกอยู่นะคะตอนแรกว่าจะผัดก็พอดีไม่ได้ผัดเนาะเดี๋ยวเอามาทำหอยทอดนะคะ ก่อนที่เขาจะเสียนะคะ ใส่พริกไทยใส่เกลือไปแล้วก็เดี๋ยวใส่รสดีนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทอดกันเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะหอยทอดหอยทอดจานด่วนตอน 3 ทุ่มครึ่ง มารับประทานด้วยกันค่ะ แป้งกรอบมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นซอสพริกนะคะ อันนี้ก็เป็นซอสพริกอยู่ในขวดแบบเร่งด่วนค่ะ หอยทอดแบบเร่งด่วนของแม่ Namthip ก็เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ มาทานหอยทอดด้วยกันค่ะเพื่อนๆ